ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ครูนอร่ามากับลูฟี่อีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> โอกาสที่ดีนะคะโอกาสที่ดี ในการที่เราจะไลฟ์ <laughs> ในการที่เราจะไลฟ์แล้ววันนี้ครูนอร่าจะมาสอนเรื่องนะ ทำออนไลน์แล้วไม่มีความสุขเพราะว่าคุณไม่รู้สามความลับนี้อ่ะนะคะอ่ะฟังกันได้ในไลฟ์นี้เลยนะ ครูนอร่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์อ่ายาวนะคะเพราะว่าวันนี้
แม่หนูอยากวิ่งเล่นแล้วอ่ะ
ได้ได้วิ่งเลยลูก <laughs> อ่านะคะก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลานานนะดังนั้นเดี๋ยวครูนอร่าจะสอนเร็วนะสอนเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะเพราะว่าเผื่อใครๆคิดถึงนะคะมีเพื่อนๆคิดถึงนะคะก็จะได้ มาเจอกันในไลฟ์บ้างนะคะเสียงครูนอร่าชัดไหมเอ่ยนะคะ ฝากพิมพ์บอกทีนะคะเสียงครูนอร่าชัดไหมนะอืม ลูกชายวิ่งเล่นนั้น <laughs> สวัสดีกันทุกคนสวัสดีค่ะ วิ่งเลยลูกวิ่งเลย อ่านะคะ ทางเพจนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ครูนอร่าด้วยนะจ๊ะ กดแชร์ให้ครูนอร่าด้วยนะ อ่านะคะ อ่าไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะข้อแรกนะคะ ครูนอร่าวิ่งไปวิ่งมานะคะวิ่งตามลูกชายนะคะ อ่าสวัสดีค่ะคุณ อะไรเอ่ยละวีละวีการสวัสดีค่ะ ไปเริ่มกันที่สิ่งแรกเลยนะความลับแรกนะคุณทำออนไลน์แล้วคุณไม่มีความสุขเพราะว่าคุณไม่รู้ความลับข้อที่หนึ่งข้อนี้นะคะนั่นก็คือ คุณทำในเรื่องที่คุณไม่ได้รัก คำนี้เลยนะคะครูนอร่าจะแบบสอนลูกศิษย์ครูประจำเลยนะว่าเฮ้ยให้หาในสิ่งที่เรารักนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณไม่ได้รักอ่ะ ไม่ได้รักไม่ได้ชอบอ่ะคุณจะ ทำมันแบบเหนื่อย เพราะว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันต้องยืนระยะมันต้องใช้เวลาในการ สร้างตัวตนนะคะในการผลิตคอนเทนต์น่ะค่อนข้างที่จะนานอ้าวสวัสดีค่ะพี่อ้อย inspire นะคะสวัสดีค่ะ <laughs> นะคะโหพี่อ้อยมาพอดีเลยเนาะให้ทำในสิ่งที่เรารักนะสิ่งที่เราแบบ ชอบมากอ่ะยกตัวอย่างเราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบสิ่งไหนนะ เป็นสิ่งที่เราชอบหาความรู้ในเรื่องนั้นประจำ ประจำอ่ะสมมติบางคนอาจจะชอบแต่งหน้า ก็จะชอบมากเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีเทรนด์แต่งหน้าแบบไหนนะแต่งแบบไหนให้มันสวยแล้วแบบมีใครสั่งให้ทำไหมไม่มี มันเป็นแรงแบบข้างในบอกมาเลยว่าเฮ้ยชอบอยากรู้อยากเรียนรู้เรื่องนี้นะคะดังนั้นคุณสังเกตตัวเองง่ายๆว่าสิ่งไหนที่คุณชอบหาความรู้เรื่องนั้นประจำนะคะ ได้เรียนหรือหาข้อมูลทางเรื่องนั้นแล้วมันมีความสุขมาก แล้วหมกมุ่น <laughs> ใช้คำว่าหมกมุ่น หมกมุ่นอ่ะขับรถค่ะโอเคค่ะพี่อ้อย เรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นน่ะแบบอยู่ใช้เวลาได้ทั้งวันโดยไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็นการทำงานหรือว่าเหน็ดเหนื่อยอะไรนั่นแหละคือสิ่งที่คุณรัก ดังนั้นคุณต้องเลือกเรื่องที่คุณทำแล้วรัก อย่าทำในเรื่องที่มันเป็นตลาดถูกไหมหลายคนทำในเรื่องที่เฮ้ยทำเรื่องนี้ดีตลาดต้องการมาก ตลาด ตลาดต้องการมากก็เลยทำแต่ว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณรักพอคุณทำไปคุณจะเริ่ม ไม่มีความสุข ระยะหนึ่งคุณจะไม่มีความสุขแล้วนะคะนั้นอันนี้คือความลับข้อแรกนะคะที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะทำออนไลน์ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะ คือครูนอร่าจะใช้ TikTok นะคะในการทำสื่อออนไลน์ทำคลิปทำไลฟ์นะยกตัวอย่างอย่างวันนี้ที่ครูนอร่าไลฟ์เนี่ยก็คือไลฟ์ผ่านหน้าจอของ TikTok นะคะแต่ว่าแชร์ไลฟ์ไปในหน้าเพจของครูนอร่านะก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ <laughs> เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของครูนอร่านะะทำให้มีทั้งคลิปมีทั้งไลฟ์ลงในเพจนะคะใน YouTube ใน ไอ จี ใน ไลน์ แอดนะคะครูนอร่าทำแบบนี้นะคะเห็นไหมว่าเออพอ เราได้ทำในสิ่งที่รัก นะคะแล้วเราทำได้ต่อเนื่อง ทำได้ต่อเนื่องมันถึงจะเป็นการ สร้างตัวตนที่แบบยั่งยืนนะบางคนเข้ามาแบบวูบวูบวาบทำเรื่องนี้แล้วก็หยุดไปทำทำหยุดหยุดเพราะว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขารักนั่นเองนะคะอืม สวัสดีค่ะคุณหญิงโหคุณหญิงน่ารักมากเลยนะคะเข้ามาดูครูนอร่าทุกไลฟ์เลยน่ารักที่สุดนะคะ อ่ะไปลูกเอาวิ่งวิ่งวิ่งลูก <laughs> วิ่งตามลูกกัน <laughs> ตลกว่าใครตลกพิมพ์หน้าหัวเราะมาให้ครูนอร่าที <laughs> เอาวิ่งวิ่งวิ่งลูก อุ้ยคนนึงเขาเตะบอล อ่ะนะ อันนี้คือชีวิตคุณคนเป็นแม่นะคะคือครูนอร่าเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะก็ เราก็ต้องบริหารจัดการเวลานะคะว่าเราจะทำออนไลน์เราจะเอาช่วงไหนมาไลฟ์นะคะเราจะเอาเวลาไหนมาทำคลิปอะไรอย่างนี้นะคะก็อันนี้ก็คือสไตล์ของครูนอร่านะใครที่เป็นคุณแม่นะคะที่อยากทำออนไลน์ทำ TikTok ทำทุกช่องทางนี่แหละ แต่ว่าเฮ้ยฉันมีลูกฉันยังไม่พร้อม <laughs> คุณหญิงใส่หน้าคนเรามาเต็มเลย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะอยากทำออนไลน์นะอันนู้นยังไม่พร้อมอันนี้ยังไม่พร้อมครูนอร่าก็ไม่มีอะไรพร้อมเลยนะไม่มีอะไรพร้อมเลย
ไปสิ ไป
ก็ทำนะก็ทำ
ไป
อ่ะอันนี้คือข้อแรกนะครูนอร่าเก่งมากค่ะเยิบเยิบนะน่ารักเยิบเยิบนะคะเยิบเยิบ <laughs> เอาไปวิ่งวิ่งวิ่งลูก ไป <laughs> เหนื่อยไหม <laughs> วันนี้คือเล่นกับลูกทั้งวันนะคือปกติแต่ละวันก็เล่นกับลูกตลอดนั่นแหละเนาะ อ่ะนะคะไปที่ข้อที่สองนะความลับข้อที่สองนะคะ คืออ่ะไปลูกวิ่งทางนี้ที่ ความลับข้อที่สองนั่นก็คือนะ คุณ เรียกว่าอะไรดี คุณไม่มีความสุข ระหว่างเดินทางของคุณ ทำออนไลน์มันไม่ใช่วันเดียวสำเร็จ ไม่ได้ลงคลิปเดียวไลฟ์เดียวแล้วปังเลยมันไม่ใช่ไง งั้นคุณต้องเก็บความสำเร็จของคุณทุกครั้ง ทุกครั้งที่คุณทำ อืมทุกครั้งที่คุณลงคลิปทุกครั้งที่คุณได้ไลฟ์คือคุณต้องเก็บความสำเร็จของคุณและคุณสะสมความสำเร็จของคุณอะทุกวัน สะสมสิ่งไหนสิ่งนั้นเพิ่มนะหยอดเงินเก็บในใส่กับใส่กระปุกใช่ไหมเงินก็เพิ่มถูกปะคุณสะสมสิ่งไหนคุณ จะได้รับสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นเสมอไปลูก ดังนั้นคุณต้องสะสมความสำเร็จของคุณในทุกวันทุกครั้งที่คุณลงคลิป ไม่ต้องรอว่าเฮ้ยฉันต้องมียอดแบบเป็นล้านฉันต้องแบบว่า มีแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นะไม่ต้องรอเพราะเวลาคุณรอ ก็คือคุณไม่มีความสุขแล้ว อ่าดังนั้นนะคุณสะสมความสำเร็จของคุณในทุกวันทุกครั้งทุกคลิปทุกไลฟ์นะคะ อ่าไปได้เลยอันนี้คือจะทำให้คุณมีความสุขตลอด เห็นไหมว่าสิ่งแรกคือคุณต้องทำในสิ่งที่รักก่อนใช่ป่ะทำในสิ่งที่รักสิ่งที่สองก็คือคุณต้อง สะสมความสำเร็จในทุกวันทุกครั้ง ทุกคลิปที่ปล่อยทุกไลฟ์ที่ทำนะคะอันนี้แหละมันจะทำให้คุณเกิดความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ขึ้นได้ ถ้าคุณไม่เคยรู้สึกสำเร็จในแต่ละวันเลยนะคะรู้สึกแต่ว่าเฮ้ยวันนี้คนดูน้อยจังวันนี้ไม่มีคนดูเลยโอ้ไม่มีคนไลค์เลยคุณไปโฟกัสแต่แบบนั้นนะ มันก็เลยทำให้คุณไม่มีความสุขพอคุณไม่มีความสุขคุณก็ยิ่งสะสมความไม่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นใช่ป่ะดังนั้น มันก็แบบตรงไปตรงมาเลยนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สามข้อสุดท้าย
แม่
ครับ
แม่วิ่งไม่จับ
วิ่งไล่จับโอเค โอเค
เอาวิ่งสิ
หนูวิ่งไปก่อนเลยนะแม่วิ่งไล่จับหนูเลยนะ ครูนะคะวิ่งไล่จับลูกก่อนนะคะ อ่ะข้อที่สามข้อสุดท้ายเลยนะคะนั่นก็คือ ไล่จับลูกก่อน ไป ข้อที่สามนะข้อสุดท้ายคือ คุณต้องเลิกห่วงความ perfect
นะคะทีนี้แม่วิ่งหนีหนู
โอเค
วิ่งสิ
วิ่งแล้วนะ
ได้
คุณต้องเลิกห่วงความ perfect ของคุณค่ะนะคะ มันไม่มีอยู่จริงด้วยความ perfect มันไม่มีอยู่จริง รอวันที่พร้อมเอารอวันที่เมื่อไหร่ครูนอร่าพร้อมลูกโตแล้วเข้าโรงเรียนแล้วครูเมครูนอร่ามีเวลาทำไลฟ์มีเวลาทำคลิปแล้วแบบเต็มที่สบายครูนอร่าค่อยทำมันก็ไม่เกิดครูนอร่าในวันนี้ถูกปะ
แม่คะ หนีสิ
โอเคแม่นี้ มีมีแบบ ตาแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าครูนอร่าใช้ฟิลเตอร์นะก็ อันนั้นเลิกความ perfect ไปเลยนะคะ
จับได้แล้ว
โอเค
ทีทีนี้
จับได้แล้ว
แม่แม่แม่วิ่งแม่จับหนู
พูดไปด้วย วิ่งไปด้วยคอก็แห้ง <laughs> ขอคิด อ่ะนะคะก็ เลิกติดความ perfect คุณจะมีความสุขได้ในแบบว่าเรื่องเล็กๆคุณก็มีความสุขได้ครูนอร่าก็ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวสมมุติว่าคุณติด perfect คุณต้องแบบมีคอมคุณต้องมีกล้องก่อนคุณถึงจะเริ่มทำหรือว่าคุณทำแบบนั้น คุณคิดว่ามันจะต้องสวยทุกอย่าง มันต้องไฟต้องได้ <laughs> perfect ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มทำเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ย ความไว ความสม่ำเสมอ คือที่สุด ความไวและสม่ำเสมอ ถูกไหมใครเริ่มได้ก่อนก็เก่งก่อนนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เริ่มก่อนจะแย่งลูกค้าไปเพราะทุกคนล้วนแล้วแต่มีตลาดของตัวเองมีลูกค้าของตัวเองนะคะ
แม่
ครับ
แม่ซ่อนหา
ได้ซ่อนหาเหรอ โอเคหนูไปซ่อนนะ นับนะ หนึ่ง ครูนอร่าเร่งซ่อนหากับลูกนะคะ ตลกมากเลย เอ่อก็คืออะไรนะเลิกความ perfect เนาะ ไม่มีอยู่จริง ทำอะไรได้วันนี้ทำเลย และความสม่ำเสมอนี่แหละมันจะทำให้คุณเติบโตถูกปะเพราะนั้น อย่างครูนอร่าเนี่ย ซ่อนเลยลูก
แม่หนูหนู
อย่างครูนอร่าก็คือ หาวิธีการอัดคลิปที่มันแบบง่ายๆสบายๆนะแล้วก็ค่อยบริหารจัดการ มันไม่มีอะไร perfect อยู่แล้วทำอะไรได้ก็ทำทำให้ดีที่สุดณจุดที่เป็นโอ้โหนะคะคำนี้นะคะคุ้นๆใช่ไหมคะ <laughs> ทำให้ดีที่สุดณจุดที่เป็นนะคะและทุกๆคนก็ทำได้นะคะครูนอร่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ โอเคหนึ่ง สอง สาม โอเคนะคะครูนอร่าวันนี้ก็มาให้สามความลับนะคะสามข้อก็ใคร ได้ประโยชน์ก็เอาไปใช้กันนะคะแล้วครูนอร่าก็แบบเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเดี๋ยวครูนอร่าจะจบไลฟ์ก่อนครูนอร่าจะไปหาลูกชายแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ love love ทุกคนเลยบ๊ายบายค่ะ